ดูบ่อยจนเกิดกิเลสครับ เครื่องตรวจจับโลหะ Q30 นะครับ ตัวนี้กันน้ำได้ลึกถึง 5 เมตรเลยนะครับผมเป็นเครื่องตรวจจับโลหะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินนาคพระเครื่องนะครับ ดูไปดูมาเสียตังค์ซื้อจนได้ครับผม นี่ครับของมือสองนะครับ มือแรกไม่ไหวครับผมมือแรกค่อนข้างราคาค่อนข้างแรงนิดนึงครับ มือสองก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอุปกรณ์ครบไหมครับ ตัวนี้คือตัวเครื่องนะครับผมด้านหลังจะมีแก๊กเสียบแล้วก็มีตัวชาร์จด้วยนะครับ อันนี้เป็นแก๊กเสียบนะฮะแก๊กเสียบ ถือตัวจานนะครับ อันนี้เป็นตัวชาร์จนะอีกตัวดำๆก็เป็นตัวเสียบหูฟังนะครับผม สภาพสวยสภาพนางฟ้าครับ ดูตัวต่อไปนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวดูจานก่อนเลยนะครับ จานก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ย ถือว่าโอเคนะครับ จานก็ถือว่าโอเคครับผมสวยดีครับ มันจะมีตัวอุด แก๊กนะครับผม เราต้องขันดูก่อนนะครับว่ามีอะไรเสียหายชำรุดไหมนะครับ ต้องดูเดือยให้ดีนะครับ เวลาใส่อย่าไปฝืนนะครับ ถ้าฝืนนี่เดือยหักนะฮะจบเลยนะครับผม นี่ครับมันจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ จะมีล็อกของเขาอยู่นะฮะดูดีๆนะครับ ขันไว้ก่อนครับหมุนคืนไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยประกอบนะ เดี๋ยวมาเช็คดูก่อนครับว่ามีครบทุกอย่างไหม เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวดูตัวนี้ต่อนะครับอันนี้คืออะไรหูฟังนะครับ อันนี้คือหูฟังนะครับกันน้ำไม่ได้นะครับ กันน้ำไม่ได้ ตัวนี้ตัวชี้เป้าครับ ชี้เป้าตัวนี้กันน้ำได้นะครับผมตัวนี้กันน้ำได้นะครับ โอเคอันนี้เป็นขานะขา3ตัวเดี๋ยวเช็คดูก่อนครับมี อะไรเสียหายไหมนะครับ ขาที่1โอเคครับผม โอเคใช้ได้ครับ โอเคครับผมขาที่2เดี๋ยวดูขาที่2ครับ เฮ้ยเหมือนมีอะไรร่วงนะครับ ขาที่2เหมือนมีอะไรร่วงนะฮะเรียบร้อยครับผมตัวล็อกขาหักครับไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวใช้กาวติดเอาครับไม่รู้ว่าหักมาจากคนส่งหรือหักมาจากคนส่งนะครับผม นี่ขาที่3โอเคครับไม่เป็นไรขานี้ไม่เป็นไรครับ โอเคครับผม ครบนะฮะถือว่าครบนะครับผม